อย่างที่บอกว่าท่องเช้าท่องเย็นไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน สภาเราเนี่ยแก้กฎหมายฉบับนี้แก้ตรงเนี้ยเพราะมันคือหลักการที่ต้องแก้พรบที่เราแก้ของปี51เนี่ยนะครับคณะรัฐประหารเหมือนกันครับตอนนั้นเป็นกบฏปี49เป็นคนตรากฎหมายนี้ขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อ save น้อง save นาย save เพื่อนตัวเอง ให้มาตกลงกันในค่ายทหาร
หลักในการที่ทหารนั้นเขาจำเป็นต้องมีทหารในการตัดสินใจมันก็สืบเนื่องจากในเวลาที่ไม่ปกติ มันจะต้องมีเอกภาพในการบังคับบัญชาทหารต้องอยู่บังคับบัญชาดังนั้นทหารควรตัดสินทหารตัวเองแต่ในเวลาปกติ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะคดีทุจริต ถ้าปล่อยให้ คนที่เป็นทหารด้วยกันตัดสินกันเองในคดีทุจริตประพฤติมิชอบ เป็นอัยการชงฟ้องเองนะครับเป็นการต่อสู้กันเองในหมู่ทหารเอาตั้งแต่ชั้นสอบสวนเลยก็ได้ครับถามว่าจะไม่ช่วยกันเหรอ ท่านประธานที่เคารพผมธีรัจชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับเกี่ยวกับกฎหมายปปท.ฉบับนี้ มันมีข้อที่น่าสังเกตเนื่องจากว่าในส่วนวุฒิสภาได้มีการแก้ไข จุดสำคัญที่มีการโต้แย้งกันหนักก็คือมาตรา 45 มาตรา 45 นั้นเดิมร่างเดิมของ คณะรัฐมนตรีนั้นคือให้กรมธรรมนูญนะเป็นผู้พิจารณาในกรณีมีความเห็นชี้ขาดในกรณีเกี่ยวกับคดีที่ ทุจริตประพฤติมิชอบแต่สภาผู้แทนราษฎรนั้นเราได้แก้โดย เป็น มติเป็น เด็ดขาดนะครับเสียงข้างมากนะครับก็ยืนยันว่าจะให้อัยการสูงสุด เหตุผลที่ผมเรียนตรงนี้ว่าสภาผู้แทนราษฎรที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเนื่องจากว่าหลักหนึ่งก็คือหลักความเสมอภาค รัฐธรรมนูญมาตรา 27 ระบุไว้ว่าบุคคล ย่อมเสมอกันในทางกฎหมายมีสิทธิเสรีภาพในการรับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน บุคคลผู้เป็นทหารตำรวจข้าราชการเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐและพนักงานหรือลูกจ้างขององค์กรของรัฐย่อมมีสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกับคนทั่วไป ตรงนี้นะครับรัฐธรรมนูญกับ พระธรรมนูญ ศาลทหารเนี่ยนะครับกฎหมายศาลทหารเนี่ยครับยังมีความลักลั่นอยู่เลย ในการสั่งฟ้องข้าราชการทั่วไปนะครับอัยการเป็นคนสั่งฟ้องอัยการสูงสุดคนสั่งฟ้องแต่ทหารยังได้อภิสิทธิชนนั่นคือทหารต้องดูแลกันเองมีอัยการทหารมีตุลาทหารตุลาการทหารและมีพนักงานสอบสวนมีการฟ้องคดีโดยทหาร หลักในการที่ทหารนั้นเขาจำเป็นต้องมีทหารในการตัดสินใจมันก็สืบเนื่องจากในเวลาที่ไม่ปกติ มันจะต้องมีเอกภาพในการบังคับบัญชาทหารต้องอยู่บังคับบัญชาดังนั้นทหารควรตัดสินทหารตัวเองแต่ในเวลาปกติ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะคดีทุจริต ถ้าปล่อยให้ คนที่เป็นทหารด้วยกันตัดสินกันเองในคดีทุจริตประพฤติมิชอบ เป็นอัยการชงฟ้องเองนะครับเป็นการต่อสู้กันเองในหมู่ทหารเอาตั้งแต่ชั้นสอบสวนเลยก็ได้ครับถามว่าจะไม่ช่วยกันเหรอเรามาดูลึกไปอีกนิดนึงนะครับ ตุลาการศาลทหารนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจบคุณสมบัติก็คือจบนิติศาสตร์และเป็นสมาชิกแห่งเนติบัณฑิตยสภา แต่ไม่ระบุนะครับว่าเป็นสมาชิกแบบไหนมีหลายประเภทนะครับถ้าสามัญ ก็คือจะต้องสอบไล่ได้เนติบัณฑิตด้วยแต่อันนี้คือวิสามัญก็ได้ ไม่ต้องเป็นสอบได้เนติบัณฑิตก็สามารถเป็นตุลาการได้อัยการทหารก็เช่นกันครับไม่ต้องสอบไล่ได้เนติบัณฑิต ถามว่าในส่วนความเชี่ยวชาญทางกฎหมายนั้นจะสู้กับอัยการและตุลาการหรือศาลในศาลยุติธรรมได้หรือไม่ตุลาการได้ นะครับดังนั้นเนี่ยครับเราจำเป็นต้องให้ความเชี่ยวชาญในการพิจารณากฎหมาย พิจารณาการสั่งฟ้องไม่ฟ้องกรณีต่อมานะครับ เจ้ากรมพระธรรมนูญนะครับที่ทางวุฒิสภาแก้มาเนี่ยครับบอกบางครั้งก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญคดีมาตลอดอาจไปทำหน่วยงานอื่นแล้วย้ายกลับมาเป็นเจ้ากรม ทำให้ขาดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอันจะวิเคราะห์วินิจฉัยได้ เขาไม่ได้เป็นตุลาการอาชีพเขาไม่ได้เป็น อัยการอาชีพเขาไม่ได้เป็นทนายอาชีพอาจจะสับไปตามตำแหน่งอื่นได้นี่คือกลไกของ การศาลทหารนะครับและกลไกกระบวนยุติธรรมของศาลทหารนะครับตรงนี้มันจะทำให้ได้ รับความเป็นธรรมได้ยังไงและจะมีหลักประกันอะไรในคดีทุจริตจะไม่ช่วยกัน ถัดมาครับ การพิจารณาภายในของศาลทหารนั้นระบบค่อนข้างปิดครับเพราะเป็นบุคคลอาชีพเดียวกันกับผู้ต้องหาความสำคัญกว้างขวางในฐานะรู้จักกันเคยทำงานที่เดียวกันหรือเกี่ยวข้องกันควรเป็นบุคคลภายนอกได้แก่อัยการสูงสุด เป็นผู้ชี้ขาดโต้แย้งระหว่างปวท.กับอัยการศาลทหารจะก่อเกิดให้เกิดความเป็นธรรมประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่าหลักสำคัญนะทำไมถึงคดีทุจริตในค่ายทหารของทหารทำไมถึงจับอะไรไม่ค่อยได้ผมตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุนี้หรือไม่ครับให้คนในองค์กรเดียวกันสับตำแหน่งหน้าที่กันมาเป็นทั้งการอัยการทหารเป็นตุลาการเป็นอะไรการฟ้องเนี่ยอยู่ที่เดียวกันถึงเวลาหรือยังที่เราจะเปิดโอกาสให้ อัยการซึ่งเทียบเท่ากับ ข้าราชการอื่นได้ผ่านอัยการสูงสุดในการชี้ขาดถัดมาอีกอันหนึ่งครับ สำนักงานอัยการสูงสุดมีข้อโต้แย้งนะครับว่าเป็นองค์กรภายนอกอาจจะไม่รู้ แต่อัยการสูงสุดแม้จะเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดแต่ภายในได้ออกระเบียบในการชี้ขาดโดยก่อนจะมีความเห็นเสนออัยการสูงสุดนั้นจะมีคณะทำงานที่พิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนเห็น ความเห็นอัยการที่ขัดแย้งกันข้อเท็จจริงข้อกฎหมายก่อนเสนอความเห็นอัยการสูงสุดวินิจฉัยอีกครั้งคณะทำงานนี้ มีรองอัยการสูงสุดที่เกี่ยวข้องเป็นผู้บังคับบัญชาและควบคุมความเห็นจึงมีความรอบคอบมากกว่ากรมพระธรรมนูญ ซึ่งแม้กระทั่งเนติบัณฑิตก็ยังไม่จบนะครับ ถัดมาครับบุคลากรทางกฎหมายที่มีคุณภาพในเมื่อองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญที่ทำเฉพาะด้านในการสั่งในการวินิจฉัยว่าอันไหนถูกต้องอันไหนผิดนะคดีอาญาไหนนะครับความเชี่ยวชาญคนที่ทำงานเป็นอาชีพอัยการโดยเฉพาะ เขาก็ย่อมมีความเชี่ยวชาญมากกว่า อัยการทหาร นะครับหรือเจ้ากรมพระธรรมนูญซึ่งไม่ได้ทำเฉพาะ เดี๋ยวย้ายไปย้ายมาในส่วนนี้ดังนั้นนะครับเราต้องการมืออาชีพและที่สำคัญเขาเป็นกลาง เขาไม่รู้จักทหารในกรมกองไม่เป็นพวกไม่เป็นลูกน้องเป็นเจ้านายมาก่อนเมื่อไม่เป็นดุลพินิจจะเกิดความยุติธรรมมากขึ้นและจะเที่ยงตรงมากขึ้น แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เปิดเผยขึ้นมานะครับอาจจะมีคดีทุจริตในค่ายทหารในกรณีของทหารเนี่ยได้มีการที่ได้ลงมาการลงโทษกันมากมายไม่ถูกปิดลับเหมือนในขณะปัจจุบันนี้ ท่านประธานครับ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ความเชี่ยวชาญโครงสร้างภายในของกรมพระธรรมนูญซึ่งไม่ชัดเจนอย่างนั้นผมจึงเห็นว่าความเห็นของกรรมาธิการในชั้นสภาผู้แทนราษฎรที่มีมติไปนั้นถูกต้อง และในฐานะที่เราเป็นสสเป็นองค์กรที่มาจากประชาชน วุฒิสมาชิกชุดที่ผ่านมา ที่มีความเห็นคัดย้างตรงนี้เขาอาจจะไม่มาจากประชาชนโดยตรง เขาจึงมีความเห็นที่อาจจะเป็นห่วงในองค์กรที่มาจากการรัฐประหารและมันเกี่ยวข้องกับทหารซึ่งผมเข้าใจนะครับ แต่มันไม่ประโยชน์ต่อประชาชนและไม่มีความเสมอภาคทางกฎหมายตามหลักรัฐธรรมนูญมาตรา 27 ดังนั้นจึงขอให้ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังท่านประธานนะครับได้โปรดนะครับยืนหลักการของสสของสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ ตั้งกรรมาธิการร่วม และพิจารณายืนยันตามร่างของเราครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับการ ส่ง กฎหมายร่างพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของ วุฒิสภากลับมาให้เราสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ ไม่เหมาะสมเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมหนักเข้าไปอีก ท่านประธานเคยได้ยินคำนี้ไหมครับไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนคำขวัญนี้ท่องกันเช้าเย็นเช้าเย็นเลยครับในกองทัพแล้วนี่ก็จะดึงกลับไปให้ตกลงกันในกองทัพอีกสวที่มาจากที่แก้มติของสภาผู้แทนเราเนี่ยนะครับคือสวกลุ่มที่ บรรดานายทหารที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเมื่อปี57เป็นคนจิ้มเลือกมา หรือจะเรียกสวพริกเกลือก็ได้นะครับสวชุดนี้เพราะเขาจิ้มกันมา นี่คือคนที่ทำผิดกฎหมายนะครับเลือกคนเหล่านี้มาและมีทหารถึง90คนในสว250คน อย่างที่บอกว่าท่องเช้าท่องเย็นไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน สภาเราเนี่ยแก้กฎหมายฉบับนี้แก้ตรงเนี้ยเพราะมันคือหลักการที่ต้องแก้ พรบที่เราแก้ของปี 51 เนี่ยนะครับคณะรัฐประหารเหมือนกันครับตอนนั้นเป็นกบฏปี 49 เป็นคนตรากฎหมายนี้ขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อ save น้อง save นาย save เพื่อนตัวเอง ให้มาตกลงกันในค่ายทหาร เราก็พยายามแก้ตรงนี้ครับนี่คือหลักการนะครับหลักการ ไม่ควรจะแก้ไขส่งกลับมาแบบนี้ปี 51 ก็เจ้ากรมพระธรรมนูญเนี่ยครับเป็นคนชี้ขาดเราพยายามที่จะเปลี่ยนให้เป็นอัยการสูงสุดสวพริกเกลือชุดนี้ที่มีทหารถึง90จาก250คนก็ยังจะดึงกลับไปให้อยู่กันในค่ายทหารอีก ที่เราพยายามทำกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับอนารยะเขาประเทศอื่นๆเขาก็ทำกันหลังสงครามโลกเนี่ยทุกประเทศก็พยายามดึงเรื่องออกมาจากกองทัพดึงเรื่องออกมาจากแดนสนธยา จะได้ไม่มีการพ้นผิดลอยนวล ก็ยังจะดึงประเทศเราถอยหลังไปจนได้ ถ้ามีทหารถ้ามันจะมีการเอาผิดทหารในระบบยุติธรรมของกองทัพเนี่ยนะครับมันก็มีแต่บรรดาทหารชั้นผู้น้อยทั้งนั้นเลย ในนายทหารเนี่ยคนดีกันทั้งนั้นเลยครับไม่เคยต้องกระทำความผิดเลยไม่เคยถูกฟ้องด้วยซ้ำ นี่คือระบบยุติธรรมของกองทัพที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้หน้าที่หลักๆเดียวเนี่ยของการมีอยู่ของศาลทหารเนี่ย คือเป็นเครื่องมือครับ ที่เอาไว้ลงโทษประชาชน ในช่วงรัฐประหารด้วยกฎหมายพิเศษเท่านั้นเอง ลองย้อนไปดูเหตุการณ์การทำทุจริตการทำผิดในกองทัพในช่วงที่ผ่านมาเลยครับ ย้อนไปการสังหารประชาชนใจกลางเมืองเป็นร้อยคน ศาลทหารทำอะไรครับระบบยุติธรรมกองทัพทำอะไร เอาใกล้ๆก็ได้ครับน้ำมันหาย 200,000 ลิตรในค่ายทหารเรือหลวงล่มทำปืนลั่นใส่เรือตัวเองหักค่าดูดซ่วมทหารเกณฑ์เอาทหารเกณฑ์ไปรับใช้ตามบ้านพักสวัสดิการนายทหารที่มีอยู่เป็นร้อยๆหลังในค่ายทหารทั้งหลาย พอหลุดเป็นข่าวออกมาอย่างนี้ระบบยุติธรรมในกองทัพทำอะไรได้ครับไม่ได้ทำอะไรครับเขาตั้งกรรมการสอบแล้วก็จบทุกเคส แล้วต่อให้เรื่องมันถึงศาลทหารจริงเนี่ยนะครับกรมพระธรรมนูญก็เป็นหน่วยเหนือทั้งอัยการทหารทั้งทนายทหารคือพูดง่ายๆเป็นทั้งฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินอ่ะคุมทั้งสองฝั่งบางวันก็สวมบทเป็นอัยการทหารไปสั่งฟ้องเขาบางวันก็สวมบทเป็น ทนายทหารไปซักค้านเขามั่วไปหมดนี่คือระบบยุติธรรมที่สว250คนชุดเก่านี่กำลังจะดึงกลับไป ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนไงครับท่านประธาน ครับหากมีการกระทำผิดในค่ายทหารจริงๆเนี่ยแล้วให้ เจ้ากรมพระธรรมนูญเป็นคนชี้ขาด แล้วถ้าเกิดว่าคนกระทำความผิดดันเป็นน้องเป็นนายหรือว่าเป็นเพื่อนที่อยู่เรียนมารุ่นเดียวกันจะทำยังไงครับผมว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ปล่อยให้มันเป็นไปครับยังไงการตั้งกรรมาธิการร่วมเนี่ยก็ คือมันก็ต้องตั้งกรรมาธิการร่วมอยู่แล้วครับมันไม่มีทางอื่นเพราะว่าสภาเราตัดสินไปแล้วนี่คือหลักการครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้กรรมาธิการที่เข้าไปเนี่ยต่อสู้เรื่องนี้ว่ามันเป็นหลักการของสภาผู้แทนราษฎรที่เราพยายามแก้ตรงนี้ครับไม่ใช่ว่า นี่คือหัวใจในการแก้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่ามาแก้กลับแบบนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องนะครับขอบคุณครับท่านประธาน